10 ปี ที่ผ่านมาเนี่ยมัน จริงๆควรมีคนออกมา พูดนะว่า พวกคุณเห็นปัญหาที่เกิดจากคนโกหก แก้ปัญหา เฉพาะหน้าด้วยการโกหกหรือยัง การมีอยู่ของธุรกิจเนี้ย ก็แก้ปัญหาด้วยการโกหกเหมือนกันนะ ผมไม่อยากให้ มีใครตกเป็นเหยื่อ ของคนมีธุรกิจ เพราะ เขาก็เป็นแค่มนุษย์เหมือนเราเนี่ยแหละ มีกายเนื้อเหมือนเราเนี่ยแหละ มีปากท้องต้องกิน ต้องอยู่เหมือนกันเนี่ย มันไม่ใช่ คนไม่มีกายเนื้อมีแต่วิญญาณ มันก็เรียกคนไม่ได้เนาะ แต่ว่าอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่ อย่างอื่นเลย มันเป็นมนุษย์ แต่มีธุรกิจใช้ และมันเอาสิ่งที่มันมีเกินมนุษย์ด้วยกันเนี่ย มันหลอกคนอื่น ไม่ได้อยากให้หาคนผิดหรอก ต่อให้มีคนตายเพิ่มอีก100 คน1,000 คน ถ้าคนโกหกยังอยู่ มนุษย์ด้วยกันก็ยังเดือดร้อนเพราะคนโกหกอยู่เนี่ยแหละ และ การแก้ปัญหาก็คือ เราต้องเลิกโกหกกันเองสักที ต่อให้มีคนออกมาขู่ฆ่าว่า อย่าโกหกนะ ไม่งั้นกูจะแช่งให้มึงตายโหงตายห่า ถ้าคนเรายังโกหกอยู่ก็ยังมีคนเดือดร้อนอยู่ และ สิ่งที่อยากเอามาเป็นประเด็น ในคลิปนี้ ก็คือ คนเรา ทำไมถึงไม่ภูมิใจในชีวิตตัวเองอ่ะ ทำไมไม่ศรัทธา ความประหยัด ทำไมไม่ศรัทธาความพยายาม ทำไมไม่ศรัทธา ความตั้งใจ ที่ดีของตัวเองล่ะ ทำไมไปหวัง โกหกช่วยคนอื่น แล้วเขาจะเอาเงินก้อนมาให้ เอาโอกาส ทางสังคมมาให้อย่างนี้เหรอ มันไม่ถูกนะ ที่คนตกเป็นเหยื่ออย่างผมอ่ะ ออกมา ทำคลิปลง YouTube เนี่ย ผมก็อายนะ ผมไม่กล้าเปิดเผยหน้าตาตัวเองหรอก แต่อยากจะบอกว่า ปัญหา สังคม เกิดจากคนหลอกตัวเอง หลอกคนอื่น มันต้องเริ่มจากมันกล้าหลอกตัวมันเองก่อน กล้าหลอกตัวมันเองว่า ไปหลอกคนอื่น แล้วจะคนอื่นจะไม่รู้ อย่างผมเนี่ย แม้แต่ผมที่รู้ทัน ผมก็ไม่มีหนทางปกป้องตัวเองให้รอดพ้นจากการมีอยู่ของโทรจิตเลยนะ จะให้ทำยังไง จะให้หลบมันยังไง ในเมื่อ คนที่อยู่ใกล้ผมเนี่ย ใจอ่อนยอมโกหกไปกับคนมีโทรจิตเนี่ย เราจะเปลี่ยนยังไง เราจะ ทำยังไงให้คนกลับมาภูมิใจในชีวิตตัวเองว่า เราไม่ต้องไปโกหกใคร เราก็มีกินได้ เราจะทำยังไงให้ สังคมกลับไปสู่สภาวะไม่ต้องโกหกกัน ก็มีกิน มีช่องทางทำมาหากิน แต่เนี่ย ผมกำลังเจอ ถ้าผมไม่โกหกช่วย จะไม่มีใครเปิดโอกาสให้ผมทำมาหากิน มันขู่ผมว่าอย่างเงี้ย การมีอยู่ของโทรจิตนะ เสียงในหัวที่คนคนหนึ่งได้ยินคนเดียวอ่ะ บางคนก็กลบเกลื่อนว่าเป็นเรื่องของสารเคมีในสมอง แต่ถ้าคุณเป็นคนที่เปิดใจนะ และสนใจบ้างว่ามีคนบนโลกเนี่ย เดือดร้อนเพราะต้องตกเป็นเหยื่อของคนมีโทรจิตเนี่ย อย่างผมเนี่ยเปิดใจรับฟัง เรื่องผีสาง และ บอกได้ว่า เขารังเกียจคนที่โกหกคนอื่นกันนะ และ คนที่มีความสุขแล้ว ก็ไม่ สนคนที่ ต้องตกเป็นเหยื่ออย่างผมเลยนะ ต้องขอบคุณคนที่ เล่าเรื่องผี ต้องขอบคุณคนที่ ปราบปราม ในแง่มุมของคนที่รับฟังอย่างผมนะ ผมฟังเอาแค่ วิธีการหลอก เทคนิคยังไงให้หลบหลีกรู้ทันวิธีการหลอก ผมขอแอบอ้างชื่อหมอปลาหน่อยนะครับ ว่า ท่านทำถูกแล้ว ไม่ไปสนับสนุนให้คนงมงาย เพราะเมื่อมีคนงมงายก็มีคนตกเป็นเหยื่อ และคนที่ตกเป็นเหยื่อ ในบางกรณีอย่างที่ผมเจอเนี่ย คนที่เคยตกเป็นเหยื่อเอง กลับมาหลอกคนอื่น ให้ตกเป็นเหยื่อไปกับตัวเอง มันเป็นเรื่องน่ารังเกียจมากนะ ผมชื่นชมคนที่มาพูดให้คนรู้ทันคนนะ เพราะว่า เราจะภูมิใจในชีวิต การเป็นมนุษย์ของเราเองได้ยังไง ถ้าเราต้องหลอกคนอื่นเพื่อให้มีหนทาง ทำมาหากินเนี่ยนะความเป็นมนุษย์ของคุณ คุณต้องมาหลอกคนอื่นเพื่อให้คุณได้เจอหนทางใช้เงินเนี่ยนะ ความเป็นมนุษย์ของคุณนะ คุณควรจะละอายนะ ไม่ละอายคนที่เขาใช้ความพยายามเพื่อให้เขา ได้มีเงินกินเงินใช้ ก็ ละอาย คุณไม่ใช่คนคนเดียวที่เข้าถึงการมีอยู่ของธุรกิจนะ ต่อให้กฎหมายยังเอาผิดพวกคุณยังไม่ได้ คุณก็ควรมีสิ สิ่งที่เรียกว่าความละอายใจนะ จริงๆ ผมก็อยากให้มันโดนทุบแบบที่หมอปลาทุบอยู่นะ ไอ้พวกระยำที่ออกมาหลอกคนให้งมงายเนี่ย มันคือความงมงายนะ อย่างผมเนี่ย ก็โดนหลอกเหมือนเป็นผู้ที่ถูกเลือก จะมีคนเอาเงินถุงมาถังมาให้ ซึ่งมันเป็นคนพูดอีสาน มันไม่ใช่คนภาคอื่นเลย คนอีสานทำกันเอง และแม้แต่ผมปฏิเสธว่าผมไม่เชื่อ ผมศรัทธาความพยายาม สิ่งที่ไอ้เลวพูดอีสาน แต่มันเลวหลอกคน มันมาประเด็นที่ว่าผมไม่พูดอีสาน เพราะผมลืมกำพืช คือคนที่ไม่ลืมกำพืชตัวเองอะ เขาควรเป็นคนที่ทำให้คนอื่นภูมิใจที่ได้ใช้ภาษาอีสานไปกับเขาสิ ไม่ใช่คนที่มันหลอกให้คนอื่นมาใช้ภาษาเดียวกันกับมัน เพื่อให้มันหลอกคนอื่นง่ายขึ้น แล้วหลอกไปเนี่ย หลอกไปใช้ชีวิตกับมันอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ได้มีความสุขขึ้นเลย จริงๆแล้วมันเหนื่อยหน่ายใจนะ ที่มันมีการบังคับให้คนไม่ได้ชอบเหมือนกัน ต้องไปใช้ชีวิตเหมือนกัน เพื่อให้คนมักง่าย มันไปหลอกว่ามันจะสร้างผลประโยชน์เพื่อคนกลุ่มนี้ ซึ่งกูได้รับจากมึงเท่าไหร่กัน คนมีธุรกิจเนี่ย มันน่ารังเกียจนะ คำโกหกอ่ะ มันน่ารังเกียจเสมอนะ ไม่ว่ามันจะอยู่ในยุคไหนก็ตาม จะในยุคโบราณเขาก็มีเรื่องผีเรื่องสางขู่เรื่องการโกหกไว้สารพัด จะมายุคนี้ ต่อให้มีกฎหมายเอาผิดคนโกหกทำไมล่ะ มันไม่กลัวกันเลยนะ ใครจะเป็นคนออกมาลงโทษคนโกหกอ่ะ แล้วเราจะลงโทษคนโกหกด้วยการโกหกอีกทีนึงอย่างเงี้ยเหรอ แล้วมันจะจบที่ตรงไหนอ่ะ ผมก็ได้แต่ตั้งคำถามว่า ผมจะไม่มีส่วนร่วมในการโกหกนะ ต่อให้รู้ว่า คนบางคนไปศรัทธาคนมีธุรกิจเสียแล้ว ผมก็กล้าเป็นหนึ่งคนที่อยากพูดทำลาย อย่าไปงมงายเลย กว่าเขาจะทำสำเร็จนะ มีคนสูญเสียมากกว่ามีคนได้ และคนที่มีธุรกิจนะ มันวันๆมันพูดถึงแต่วิธีการหลอกคนอื่นนะ มันไม่ได้จดนะว่ามันทำคนสูญเสียไปเท่าไหร่นะ เขาไม่มีเวลามาจำเลยนะ ถ้าคนคนนั้นไม่มีโอกาสไปอยู่ใกล้คนที่มอบโอกาสให้ได้เนี่ยนะ เขาก็ต้องเป็นฝ่ายที่ สูญเสียเซ็งกับชีวิต หาทางออกให้ชีวิตไม่ได้มืดแปดด้านอยู่อย่างนั้นน่ะ ในกรณีผมเนี่ย ผมกำลังเจอสิ่งที่ผมพูดอยู่ จะเข้าปีที่8แล้ว แต่คนอีสานทำกันมาเนี่ย ตั้งแต่ปี 2016 ยัน จะ 2021 แล้ว พวกคุณไม่มีความภูมิใจในชีวิตตนเองขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงต้องออกมา โกหกคนอื่นเนี่ย จริงๆผม ถ้าแค่อยากพูดว่า มันเป็นคนยังไง ผมเป็นคนปากร้ายอยู่นะ แต่ก็รู้ตัวดีว่าไปทำคนเกลียด ก็ไม่ได้อะไรหรอก แต่ว่า ผมบอกไปใช้ชีวิตเนี่ย มันจะให้คนมาหาเรื่องผม ผมก็ไม่มีเหตุผลต้องไปปากร้ายด้วยหรอก เพราะต่อให้ผมเถียงเอาชนะคุณได้นะ ผมก็ไม่เคยได้ใจแท้ๆของคุณหรอก ไม่เคยได้ ความรู้สึกอยากเป็นเพื่อนแท้จากคุณ คุณเป็นแค่คนที่ มักง่าย ค้นหาคนที่มักง่ายกว่าคุณแค่นั้น คุณเป็นคนที่หาเรื่องคนอื่น แล้วก็บอกว่าคนอื่นนั้นน่ารังเกียจกว่าคุณแค่นั้นแหละ ผมอยากเป็นอีกคนนึงที่ ออกมาพูดว่าการโกหกเนี่ย และการเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ย ไม่ได้ทำให้คุณมีคุณค่าเยอะขึ้นเลยนะ และต่อให้เขา จะเหวี่ยงคุณไปอยู่ในสถานที่ที่มีโอกาส เพื่อให้คุณหาเงินมา แล้วก็โดนคนในเครือข่ายมีธุรกิจของคุณหลอกคุณอีกทีนึงเนี่ย มันไม่เรียกคุณค่าหรอก มันเรียก ร่วมกันโกหก เอาผลประโยชน์เข้ากลุ่ม มันเป็นเรื่องน่ารังเกียจนะ ผมบอกไว้เลยนะ ผมบอกให้รับรู้จากมุมมองของคนที่ตกเป็นเหยื่อนะ คุณจำใส่ใจดำๆของคุณไว้ด้วยนะว่าการโกหกเนี่ย มันรวมใจคนได้ไม่นานหรอก แล้ว มันไม่ได้มีการจดบันทึกนะว่าหลอกไป100 1,000 10,000 แล้วต้องคืน100 1,000 10,000 ไม่เนี่ยไม่มีอะไรแบบนั้นจริงๆนะ มันเป็นแค่ถ้าคุณขยัน คุณค่อยมีโอกาสเข้าถึง การเงิน ถ้าคุณไม่ขยัน ไม่มีช่องทาง ยังไงก็ไม่มีช่องทางอยู่อย่างนั้นนะ แล้วคนที่โดนหลอก ก็ทำได้แค่เสียความรู้สึก ไม่มีหนทางเข้าถึงโอกาส อยู่อย่างนั้นเลย แล้วต่อให้ผม ไม่ไปต่อล้อต่อเถียงด้วย ผมที่ตกเป็นเหยื่อของการ มักง่ายนะ หาคนที่แย่กว่าตัวเองก็มาโดนยั่วให้โมโหซ้ำๆกัน จะเข้าปีที่8แล้ว เมื่อไหร่คนพวกนี้จะเลิก สันดานมักง่ายอย่างนี้สักที ผมว่า ต่อให้คนในเครือข่ายมัน ตายโหงตายห่าเพื่อ ส่งสัญญาณ คนพวกนี้มันก็ไม่เข็ดขึ้นมานะ มันไม่ได้มองว่าการโกหกของมัน สร้างภัยให้เครือข่ายมันเลยนะ มันบอกว่ามันเป็นฮีโร่ด้วยซ้ำนะไอ้พวก ที่ ติดต่อกับโทรจิตได้มันภูมิใจที่มันได้หลอกคนอื่นด้วยซ้ำนะ สำหรับคนที่ รู้ถึงการมีอยู่และร่วมปกป้องคน และร่วม ใช้ อะไรแบบเนี้ยเพื่อปกป้องคนอื่นเนี่ย ถ้าคุณอยู่ฝ่ายปกป้อง ผมขอบคุณมากเลยนะ ที่คุณมีส่วน ลดปัญหาให้สังคม แต่คนที่ หลอกคนอื่นให้งมงาย แล้ว หลอกว่า ไปกลั่นแกล้งคนอื่นถึงหน้าบ้านเนี่ย คุณอย่าบอกว่าคุณสร้างประโยชน์เลยนะ คุณ แค่คนที่น่ารังเกียจในสายตาของคนที่ตกเป็นเหยื่อนะ ผมไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับการมีอยู่ของโทรจิตนี้ก็ได้ แต่สิ่งที่ควรจะทำแลกเปลี่ยนกันก็คือคุณต้องไม่ส่งคนคุณมากวนผมสิ ถ้าผมจะไม่ได้อะไรเลยจากการที่ได้มารู้ว่าโทรจิตมีจริงเนี่ย ผมไม่โกรธนะ ผมไม่โกรธ เพราะผมได้มาแล้วก็ต้องรู้ดี ก็รู้ดีอยู่แก่ใจว่ามีสิทธิ์เสียไป มันไม่มีอะไรถาวร เพราะ ใครที่มาเกี่ยวกับการมีอยู่ของโทรจิตก็ต้องโดนหลอกด้วยกันทั้งนั้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง นี่คือสิ่งที่ คนไม่กล้าพูด เพราะกลัวคนปกป้องน้อยใจเพราะคนปกป้องเพราะคนที่มีกำลังใจปกป้องคนอื่นนะ เขาก็มีกำลังใจที่มีจำกัดเหมือนกัน คนเลวก็มีกำลังใจจำกัด คนดีที่ปกป้องคนอื่นก็มีกำลังใจ ที่จะทำความดีเนี่ย จำกัดเหมือนกันแหละ และอยากจะพูดเรื่องละเอียดอ่อนแบบนี้ ถ้าคนดีต้องมาคอยเถียงกับคนเลวที่ มันกล้าโกหกแล้วมันก็มีคนเปลี่ยนไม้ต่อ ไปโกหกร่วมกับมันเนี่ย คนดีจะท้อเฉย และผมที่ ทำอะไรไม่ได้ก็เลยมา โฆษณา พูดอย่างนี้แล้วกัน ถ้าคุณไม่มีส่วนร่วมกับการโกหกนะ คุณคือคนที่ลดปัญหาช่วยสังคมนะ คนโกหกนะไม่มีอะไรไปลงโทษให้มันท้อให้มันเลิกโกหกเลยจริงๆนะ ต่อให้มีเสียงของผมสาปแช่งทุกวัน ผมขอให้คนเลวๆที่มันกลั่นแกล้งคนอื่นขู่ฆ่าคนอื่นทั้งที่ไม่รู้จักกันให้มันตายโหงตายห่า อย่างเงี้ยมันก็แค่ เหมือนคำพูดเล่นน่ะเหมือนต่อให้มันทำคนอื่นเดือดร้อนให้มันทำผมที่ไม่ได้ทำมันเดือดร้อน มันก็ไม่มีสำนึกอะไรเลย มันไม่ต้องกลัวใครเลยนะไอ้คนที่กล้าโกหกเนี่ย แล้วมันก็ ยังมีความคิดว่ามันเป็นฮีโร่อีกมันปกป้องอะไรจากผมเนี่ยผมจะไปทำอะไรใครทั้งที่ผมมีชีวิตที่ เรียกได้ว่า ชอบอยู่เป็นที่เป็นทาง ผมไปทำงานเมืองนอกอะผมก็อยู่แต่ห้อง จะออกจากบ้านก็แค่วันหยุด แค่นั้นไม่ใช่เป็นคนชอบเพ่นพ่านเลยแต่ว่าถ้าไปดูสถานที่ สวยๆของต่างประเทศก็ไปดูให้เห็นเองกับตา ว่า เขาอยู่กันยังไง ซึ่ง ก็ไม่ต่างกันเลย จะไทยหรือต่างประเทศเขาก็อยู่เหมือนกันแหละ แค่วิถีชีวิตของคนเรา กินต่างกันแค่นั้นเอง เหมือนกัน บ้านเขาบ้านเราเหมือนกันแต่ว่า พอได้มารู้ว่ามันมีการโกหกเนี่ยมันก็มีเหมือนกันอีกการโกหกเนี่ย แต่ปัญหาคือคนโกหก ไม่เคยสำนึกเลยนะ ไม่เคยเคารพต่อคนอื่นเลยว่าตนเองเป็นได้แค่คนโกหก ผมก็เลยอยากจะมาขอร้อง คนที่ผ่านมาได้ยินได้ฟัง อย่าไปมีส่วน ในการโกหกนี้ เพราะคนที่ตกเป็นเหยื่อนะ เขาน้อยใจจริงๆนะ เคยเห็นข่าวคน โดดตึกอะไรแบบนี้ไหม เคยเห็นข่าวคนผูกคอตายอะไรอย่างนี้ไหม คุณเคยคิดในใจบ้างไหมว่าคนพวกนี้ไปทำอะไรผิดมา หรือคุณเคยเห็นข่าวเด็กที่โดนหลอกไปจมน้ำตายไหม คุณเคยคิดไหมว่า คนแบบนี้เขาไปทำอะไรผิดมาเขาถึงต้องมาโดนหลอก หรือเขาแค่ อยาก มีส่วนในการทดสอบไหวพริบของคนคนนั้นแต่ คนพวกนี้ดันไม่มีไหวพริบ ดันไม่รู้จักฟังสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วสิ่งที่คนซวยในอดีต บอกกล่าวสอนสั่งว่าอย่าไปทำอย่างนั้นนะอย่าไปทำอย่างนี้แล้วคนพวกนี้ก็ไม่ปฏิบัติตาม แล้วก็รู้สึกโดดเดี่ยวแล้วก็ไปทำตัวเองเจ็บตัวเองตาย ผมเนี่ย ผ่านสถานการณ์โดนหลอกสารพัดมาจะเข้าปีที่8แล้ว น้อยใจในชีวิตตัวเองจริงๆนะแต่ก็ไม่ได้อยาก ให้การโกหกเนี่ยมันยังคงอยู่หรอก อยากให้มันหายไป แต่ว่า ด้วยความมักง่ายของคนน่ะ มันจะไม่หายไปหรอกการโกหกเนี่ย ผมกล้ารับประกันเลย เมื่อ20 ปีก่อน มีข่าวลือเรื่องปอบ พูดกันทั่วเมืองอุดรเลย ผมจะพูดซ้ำๆนะ จนกว่าเรื่องพวกนี้มันจะจบลง เมื่อ 20 ปีก่อนก็มีการโกหกแบบนี้แหละ การโกหกของคนมีโทรจิตเนี่ยแหละ แล้วก็เป็นการเหน็บแนมว่ามันเป็นแค่พระอุ้มหมาแม่ชีอุ้มแมว ซึ่งไม่ได้อยากให้มาเกลียดพระนะ แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะโยนปัญหาไปที่พระ แล้วก็อย่าไปแบกรับช่วยคนมีโทรจิตที่โกหก แล้วผ่านมาอีก 20 ปี ผมมั่นใจว่าเกี่ยวข้องกัน ซึ่งมันไม่ใช่ไม่จบให้คนในอดีต แต่ปัญหามันกลับมาเกิดขึ้นซ้ำ เพราะคนมีส่วนร่วมในการโกหก คุณต้องหยุดโกหกนะ สังคมเราแตกแยกเพราะคนเราโกหกกันนะ ถามใจคุณที่มาได้ยินได้ฟังนะ ว่าคุณจะทำใจยอมรับคนที่มันคิดโกหกคุณซ้ำๆได้นานสักแค่ไหนอะ ถ้าเป็นผม ผมปฏิเสธคนโกหกนะ ผมไม่อยากอยู่ใกล้นะ ผมไม่อยากมีชีวิตที่ต้องมาอยู่ใกล้ๆคนโกหกนะ ไม่อยากเสี่ยงตายเพราะคนโกหกอาละวาดนะ ต้องเน้นย้ำว่าไม่อยากเสี่ยงตายเพราะคนโกหก คนมันหลอกให้คนด้วยกันไปเสี่ยงตายเนี่ย มีนะ แล้วผมก็อยากแช่งไอ้คนที่มันทำอย่างนี้ด้วย คือไปแย่งอะไรจากมันนะ ทำไมมันต้องมาหลอกให้คนอื่นไปเสี่ยงตายด้วย ผมไม่เข้าใจโลกใบนี้เลย